สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวเจ้าเครื่องเล่น Media Player ยี่ห้อ HIMEDIA นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น HIMEDIA Hi8 นะครับตัวนี้เป็นชื่อรุ่นว่า Hi8 นั่นเองหรือว่า Hi8 นะครับชื่อรุ่นนะครับ ตัวนี้8 core 64 บิตนะครับตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวนะครับ รับสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็มีแอปนะครับสามารถลงแอป YouTube แล้วก็ดู YouTube ได้เลยนะครับตัวนี้นี่สังเกตดูจะมีเสาอากาศนะครับเสาอากาศรับสัญญาณ Wi-Fi นั่นเอง ช่องต่อนะครับสัญญาณเสียงนะครับเส้นแดงดำหรือว่าแดงขาวนะครับแล้วก็ HDMI นะครับตัวนี้ที่ผมต่อมาเข้ากับโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับวิธีการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้วก็เข้าดูแอป YouTube นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นอกจากจะใช้รีโมทแบบนี้ได้แล้ว เรายังสามารถที่จะเสียบนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเสียบ เมาส์นะครับเสียบเมาส์เหมือนคอมพิวเตอร์เลยเสียบเมาส์แล้วเราก็ใช้เมาส์ คลิกได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สบายสบายเลยนะครับคุณผู้ชมครับใช้เมาส์ได้ด้วยใช้รีโมทได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาละครับ เราจะมาทำการเปิดเครื่องนะครับ มาเปิดเครื่องแล้วก็ดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะฉายเข้าโปรเจคเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโปรเจคเตอร์ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ เอานะครับหลังจากเปิดโปรเจคเตอร์มาแล้วโน่นแหละครับคุณผู้ชมครับกำลังฉายเข้าสู่จอนะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับโน่นแหละครับมาแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะมาเรียนรู้นะครับวิธีการนะครับในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ อันดับแรกเลย ถ้าเราใช้รีโมทนะครับ ถ้า ใช้เมาส์ก็ได้เช่นกัน หรือจะใช้รีโมทก็ได้นะครับ ถ้าใช้เมาส์นะครับนี่ครับ มันก็จะมีเห็นไหมครับ มันก็จะเห็นเป็น เมาส์เรานะครับ เราก็เข้าไปที่ setting นะครับ ใช้เมาส์นะครับ กรณีใช้เมาส์เราเข้าไปที่ setting นะครับนี่ครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับ เดี๋ยวกลับออกมาก่อน ก็มาที่ network นะครับนี่ครับ network นะครับใช้รีโมทก็แล้วกันนะครับ บางท่านอาจจะไม่สะดวกใช้เมาส์เราก็จะกดไปที่คำว่า Wi-Fi นะครับ เมื่อมาที่คำว่า Wi-Fi มันก็จะสแกนหานี่ครับ สัญญาณ ผมต่อแล้วนะครับ ก็คือเดชชาตินั่นเองนะครับนี่ถ้าคนเคยต่ออยู่แล้ว มันก็จะเชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กด back ออกมานะครับ เมื่อกด back ออกมานะครับ ก็ลงมาที่ถ้าสมมุติว่าเราเข้าที่ My App ตรงนี้ ที่จริงมันมี YouTube อยู่ข้างนอกนะครับลองเข้า My App ดูนะครับนี่ครับ แอปต่างๆ ไม่ใช่มา ไม่ว่าจะเป็น App Store หรือ YouTube นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับให้เราเข้ามาที่ YouTube ได้เลย แล้วก็กดเข้าไปที่ YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ มันก็มา YouTube เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ มันก็จะมา YouTube แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมทีนี้ใช้เมาส์จะสะดวกกว่านะครับ เราใช้เมาส์เลย ผมใช้เมาส์เห็นไหมครับ เมาส์มันก็จะมาเอามาคลิกสมมุติว่าจะดูเนี่ยจะดูเต้ยมวลมวลอย่างเงี้ยครับ ก็เปิดเข้ามาเลย นะครับ ก็เนี่ยเมาส์มันคลิกสะดวกกว่านะครับ ใช้เมาส์จะสะดวกกว่า นี่แหละครับคุณผู้ชม นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงลำโพงก่อนนะครับ เสียงลำโพงไม่ออกเดี๋ยวผมขยับก่อน เสียงลำโพงมาออกแค่ที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดเปิดใหม่แล้วกันนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ตอนนี้มันก็เล่นแล้วนะครับนนแหละครับคุณผู้ชมเล่นแล้วนะครับ ก็เล่นแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขยับสายก่อน
Battery fully charged.
นี่ครับ เล่นแล้วนะครับนั่นก็คือวิธีการเข้าสู่ YouTube นะครับ หรือไม่ได้เปิดเสียงก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองเปิดเสียงดูก่อนนะครับ ที่จริงก็เปิดแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ สายผมอาจจะไม่ค่อยดีถ้าอย่างนั้นผมจะปิดตัวนี้แล้วก็ฟังเสียงในนี้เอานะครับ นี่ครับ ก็วิธีนั่นก็คือวิธีการดูนะครับถ้าจะขยายให้เต็มจอก็ขยายแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ แล้วก็เอาความคมชัดได้นะครับ ก็มาที่ขั้นสูงนะครับเรามาที่ 720p มันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นั่นก็คือวิธีการ ในการใช้เจ้าเครื่องเล่น Media Player HIMEDIA นะครับในการเข้าสู่ YouTube ดูนะครับดูหนังใน YouTube ได้เลยนะครับ เราปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้มันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับใน YouTube อันนี้ครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ก็ เป็นอันว่าผมทดสอบให้ดูแล้วนะครับเข้าดู YouTube ได้เลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าเครื่องเล่น Media Player ตัวนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ